สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยค่ะเช้านี้เราสองแม่ลูกนะคะเราจะทำเมนูต่อกันค่ะทุกคนนี่พี่ชัยเอามาฝากนะคะไม่ได้ไปถ่ายต่อไปเอานะคะเนาะเพราะว่าพี่ชัยคนโตเอามาฝากทิ้งไว้เมื่อคืนนะคะเราก็เลยจะทำเมนู อร่อยอร่อยกินกันเช้านี้ค่ะ อันนี้จะเป็นสมัยมาไปแหละ
เป็นช่วง
ฮะ
เป็นไม่ชูเจ
อันนี้พืชตามบ่อนะคะแล้วก็นึ่งแล้วค่ะเมื่อกี้ก็เลยแกะออกมานะคะเพื่อที่จะมาทำเมนูค่ะ มันจะไม่ค่อยใหญ่เหมือนต่อหัวเสือนะคะนกพื้นตาบอดเนี่ย บ้าจอ
เมื่อคืนมาโถมาไง
ไม่
โอ้สุดท้ายโอเค
你我都找到电脑，你个这个我叫，这个多了那不了。这个这个多了。
เราเต้จะกับบุแม่กับว่าเราเจ้า อันนี้ยกเลย เออ อะไรจะแต่กันจะทำมาตี
พอแกะออกมาแล้วได้เยอะมากเลยค่ะนี่ก็คือจะเป็นอ่าผึ้งตาบอดนะคะหรือว่าต่อเนี่ยแหละต่อตาบอดนะคะน้องคนเรียกว่าอย่างนั้นเลยเนาะเรียกไม่ถูกนะคะแล้วก็มีผักกาดอันนี้ก็คือจะเป็นการถนอมอาหารอีกชนิดหนึ่งนะคะซึ่งก็คือจะเป็นผักกาดที่ผักกาดขมนะคะเราก็มาใส่ใส่ไว้แล้วเดี๋ยวไว้เราฝนทำให้ดูดีกว่านะคะว่าวิธีการทำผัดอันเนี้ยเป็นยังไงนะคะเนาะตอนนี้น้ำมาร้อนแล้วเดี๋ยวเราใส่พริกสดกับอันนี้ไปนะคะเนาะ พริกสดกับ มีกระเทียมนะคะผัดให้หอมก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวน้ำฝนจะผัดอันนี้นะคะเนาะเช้านี้ทำเมนู บ้านๆอร่อยอร่อยกินกันนะคะ ผัดให้หอมแล้วเราใส่ลงไปเลยค่ะ อืมกลิ่นนี่คือแบบหอมมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะผัดไปสักพักหนึ่งค่ะเพราะว่าเรานึ่งสุกแล้วนะคะอันนี้ ใส่ผักชีกานี้ลงไปเลยนะคะแล้วต้นหอมค่ะ ใส่เข้ากันแล้วก็คนๆแป๊บเดียวค่ะเพราะว่า น้องฝนทำนี้หมดแล้วนะคะเนาะไปนึ่งแล้วรอบนึงเมื่อกี้ค่ะ ผักของเราสุกแล้วค่ะโอ้โห น่ากินมากเลยนะคะเนาะน้องฝนบอกเลยว่าหากินยากด้วยนะคะเนาะผัดต่อแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้กินนะคะ ดู กินคือแบบหอมมากๆเลยนะคะ หอมหอมวันนี้นำเสนอเมนูผัดผึ้งตาบอดนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทีนี้ก็สวัสดีค่ะขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะกินหอมมากๆเลยค่ะ